หนึ่ง โอเค เข้าเลย ตีเข้าเขียวนะ
หลุมแรกสอง
เออ ตีเข้าเลย
ไปมา
อ่ะบรรณภาไม่ถึงเหรอ สาม สอง หนึ่งเข้าไปแล้ว โอเค ตีเข้าแดง ตีเข้าแดงเลย
หลุมแรกสี่
โอเค มาร์ค โอเค สามสองหนึ่ง โอเค โหมันฟาดแทงเมื่อกี้เกือบแล้ว
ห้า
หืม โอเค หลบเองก็ได้ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวพวก player skill สูง เออ
พอแล้ว
เออ
พี่แกหลบ
<laughs> ขี้เกียจหลบโอ้โห
โอเคครับโอเค
ตีเข้าเขียว
หลุมแรกสี่
ตีตีเข้าเขียวเลยโอเค
ผมหน่วงให้เผื่อสองอ่ะเมื่อกี้ มาพี่ไปเดินมาเลย
มามา
ผมต้องหน่วงอ่ะเมื่อกี้
สาม สองหนึ่งเข้าแล้ว
โอ้โหไป
โอ้ยเฉียด
โอ้ย
มาเป็นพี่ต่อ
นิดเดียวพี่ดับ
เจ้า
เป็นพี่ต่อได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เล่นไปเล่นไป พี่พี่เปิดกลมไม่อยู่
โอเคครับ
อืม บัฟบอสสีเขียว ตีเข้าเขียวเดี๋ยว ตีเข้า
มาอ่าปังสอง
ระวังดับดับดับวิญญาณระวัง ดับวิญญาณระวังหลบ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมโมเมา
เห็นละ ดูอยู่ไม่เป็นไรแทงได้อยู่
เอาผมล่าง
ตีเข้าเขียวครับ สองนอ ตีตีตีเลย
ปังมา
ดับวิญญาณหลบนะ
โอเคครับ
ขอเปิ้ล
อ่าโอเค
โอ้
สองมือ เอามัน
อ่าเป็นดับวิญญาณแล้วโอเคดึงขึ้นแล้ว
ดอกมาแล้ว
โอ้โห
จัดไปชอบ
โอเคผมล่าง
หลุมแรก
ตีเข้าเขียว
สอง
ตีเข้าเขียว
ไปมา พี่เดินไปไหนอ่ะพี่เดินไปไหนอ่ะ
ก็นี่ไง
พี่ไม่แคร์กับผมขนาดนั้นพี่เดินหนีผมเลย
ก็อยู่ข้างกัน เออเออสามสองหนึ่ง โอเค อ่ะต่อ
ผมล่างผมล่าง
ตีเข้าแดง ตีเข้าแดงเลย
หลุมแรกสี่
เหลือลูกนึงผ่านแล้ว
มันเต้นได้เปล่าวะเต้นไม่ได้
เอางั้นเหรอจีเต้เลยเหรอ
สาม สองหนึ่ง โอเค
อีกลูกนึงครับ
อ่ะตีเข้าแดง
อ่าผมล่าง
ตีเข้าแดงนะหกเอ้ยสิบสอง
หลุมแรกสิบ
ตีเข้าแดงเลย เออ เดี๋ยวมาร์ค
ผมหน่วงให้แล้วเมื่อกี้ดูอยู่
อ่า สามสองหนึ่ง ร้อยเข้าแล้วโอเคตุ๊ด
บับเบิ้ล
โอ้ย
ซี่
บับเบิ้ล
จัดไป
ซี่แทงตายรอบหนึ่ง <laughs>
<laughs> นับด้วยเหรอ
ตายไป
พี่ยังโดนกระเด็นอยู่ดูดิโอ้โถ
เออ
อ๋อ
เอ้ย
เออรับแทงเลย
เออ